ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 7แนะนำร้าน Robux Shop ทางร้านยังมีบริการกดผล game pass สูงถึง rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์เพจข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจออีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาหาผลกันนะครับผมหรือว่ามาบอกจุดเกิดผลนั่นเองนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับผมผลก็ดันมาเกิดพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันจะเกิดตรงไหนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปหาก่อนนะครับผมทางไหนว่าน่าจะทางนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราวิ่งไปหาก่อนเลยนะครับก็คือต้นเกมมาเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ต้นเกมดิก็คือแบบเปิดคลิปมาปุ๊บก็รู้สึกว่าจะมีผลให้เราหาเลยทีเดียวนะครับผมแล้วที่ใครวิ่งตามผมมาวะเนี่ยเฮ้ยน่าจะเป็น FC หรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยอะไรหนุ่มใจเย็นหนุ่มใจเย็นไม่ไม่ไม่นะหนุ่มไม่เรา friendly กัน friendly กันฮัลโหลเฮ้ยไม่เอาโอ้โหเอ้ยไม่ อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะฆ่าเราหรือเปล่าไปละไปก่อนเลยโอ้โหเฮ้ยหาผลก่อนดีใจเย็นดีหนุ่มนี่คือโคตรเลียวคุณผู้ชมเฮ้ยเจอแล้วฮะเจอแล้วฮะเจอแล้วฮะเฮ้ยเป็นผลเช็ดแค่เป็นทางด้านของผลมืดนะคุณผู้ชมเอาอ่ะได้อยู่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลมืดนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่คาเฟ่กันต่อนะครับผมนะโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาสุ่มผลตามสูตรของน้องๆกันเลยนะครับผมนะจากน้องดูเมกนั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าผมมีสูตรนะครับผมให้พิมพ์คำว่าผลราคาหลักล้านนั่นลุงนะครับผมนะได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับผลไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะครับผลหลักล้านนะครับผมนะหลักล้านนะลุงนะล้านนะลุงเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับผมนะโอเคผลหลักล้านนะลุงนะครับกดไปปุ๊บโอเคครับผมแล้วก็ถือดาบเซเบอร์ก็มาเอาเดี๋ยวเราพิมพ์หาดาบเซเบอร์แป๊บหนึ่งนะครับผมนะดาบเซเบอร์อุ้ยภาษาไทยดาบเซเบอร์นะครับผมเดี๋ยวเอาวันนี้ทิ้งก่อนดาบเซเบอร์นะครับผมนะแล้วเขาบอกว่าถือดาบเซเบอร์แล้วก็ได้ผลพระเอาไม่ได้สุ่มเหรออ๋อต้องสุ่มด้วยงงเลยถือดาบเซเบอร์แล้วก็สุ่มเลยนะครับผมดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับน้องๆโอ้เพียงเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลเงาครับผมน้องๆโอ้แม่เจ้าคือโอ้โหโคตรดีใจครับน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวสูตรเขาดีคุณผู้ชมฮะเฮ้ยต้องบอกลุงเขาเวลาสุ่มอ่ะเวลาเราจะสุ่มเราต้องบอกลุงเขาดีอยากได้ผลอะไรก็บอกเขาไปก็ถือว่าผลเป็นผลโคตรดีครับผมจากน้องดูเมกนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมน้องๆเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับโอ้ผลโคตรดีเดี๋ยวลองทิ้งดูดิว่าจะแบบโอ้โหทิ้งแล้วก็เก็บโอ้ย ภาวนาอย่าให้เน็ตหลุดก็พอนะครับผมนะขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะครับผมก็คือแบบโอ้คลิปวิดีโอนี้คือแบบดวงโคตรดีครับน้องๆได้ทั้งผลมืดนะครับแล้วผลยางมาไงวะผลยางนะน่าจะมีคนเอามาใส่ตัวพี่นะครับน้องๆแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นผลชาโดนั่นเองขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะครับผมอ้าวตันหมดเลยนะครับผมนะเก็บไม่ได้แล้วนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่าในโลกที่2นะครับผมจะมีจุดไหนกันบ้างที่ผลมันเกิดนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนผลก่อนละกันนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นผลประตูกล่องเลยนะครับผมน้องๆโอเคผมได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หน้าเกาะกันก่อนเลยนะครับผมนะก็คือเกาะนี้นั่นเองนะครับผมนะส่วนเกาะนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมนะก็จะมีหลายๆจุดอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเกิดตรงไหนบ้างนะครับผมนะจุดแรกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับผม นะครับก็จะเกิดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม1จุดนะครับผมนะเป็นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับจำไว้ให้ดีนะ ก็จะเกิดอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะฮะที่สำคัญนะครับผมสังเกตดีๆก็คือจะมีต้นไม้ต้นเล็กนั่นเองนะครับผมนะต้นต่ำสุดละนะครับผมนะสังเกตดีๆนะฮะมันจะอยู่บริเวณต้นนี้นะครับผมนะฮะ โอเคผมก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะครับผมนะจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เกิดอีกหนึ่งผลนะครับผมนะก็คือบริเวณต้นไม้ต้นไหนวะต้นนี้นะครับผมนะ น่าจะเป็นต้นนี้แหละนะครับผมนะก็จำไว้ให้ดีนะครับผมนะสังเกตมันจะอยู่บริเวณแถวๆทาวน์เฮาส์นะครับผมหรือว่าบ้านนะครับผมนะบ้านสีแดงนั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมนะก็จะมีอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับผมนะเป็นจุดที่เกิดผลได้ดีมากๆเลยตรงนี้นะครับผมนะบริเวณต้นไม้3ต้นนี้นี่เองนะครับผมนะฮะตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่เลยบริเวณตรงนี้นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ จุดต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นจุดนี้นั่นเองนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะต้นไหนวะน่าจะเป็นต้นนี้แหละนะครับผมนะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยด้วยกันน่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นต้นนี้นะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดหรือว่าต้นนี้ก็ไม่รู้นะครับผมนะมันมีหลายต้นนะคุณผู้ชมแต่บริเวณนี้แน่นอนนะครับผมนะฮะ
Wow.
ก็คือต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะหรือว่าต้นไหนก็ไม่รู้ว่ามี3ต้นนะคุณผู้ชมก็ลองหาดูได้นะครับผมนะก็น่าจะเป็น3ต้นนี้แน่นอนนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับเกาะนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อเกาะต่อไปกันเลยนะครับผมกับเกาะซอมบี้นะครับผมนะเกาะซอมบี้ก็เหมือนจะมีประมาณสัก2ที่ด้วยกันนะครับผมนะที่แรกก็คือบริเวณตรงนี้นะครับต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นบริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะก็คือต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมนะจะมี2จุดด้วยกันนะครับผมนะฮะต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของเกาะเรือนะครับผมนะหรือว่าบอสเรือหรือว่าเกาะเรือของเรานั่นเองนะครับก็จะมี2จุดด้วยกันนะครับผมนะเช่นเคยเลยนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับผมนะให้เราเดินขึ้นมามันจะมืดหน่อยนะครับผมนะคือเปิดฮาคิก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับผมนะก็อยู่บริเวณตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะนะครับผมนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะฟังให้ดีนะฮะมันอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับถ้าหาฝั่งซ้ายไม่เจอก็ต้องหาฝั่งขวานะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้นะครับ นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของเกาะร้อนเย็นนะครับผมนะเกาะร้อนเย็นเนี่ยนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ4จุดด้วยกันนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะก็คือจะมีอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับ มันจะเกิดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นบริเวณฝั่งนู้นนะครับผมเป็นเกาะลาวานั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับผมต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับ เดินเดินเดินมานะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเกิดบริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับเกาะลาวาของเรานะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นต้นไม้ต้นนี้นั่นเองนะครับผมนะของเกาะฝั่งน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่หาไม่เจอก็ลองหาดูได้นะครับสำหรับใครที่งงนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมนะค่อยๆไปนะครับผมไม่ต้องรีบนะฮะต่อไปนะครับผมเป็นเกาะหัวกะโหลกนะครับผมนะหัวกะโหลกเนี่ยนะครับผมเป็นเกาะที่ค่อนข้างว่าจะมีจุดหลายจุดเลยนะครับผมประมาณ 3-4 จุดด้วยกันนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับผมนะถ้ามาถึงปุ๊บก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะครับหาให้ดีนะครับผมนะต่อมานะครับผมก็จะอยู่บริเวณข้างบนตรงนี้นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมนะสังเกตที่ดีนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะต่อมาอีกเนี่ยนะครับผมมันก็จะอยู่บริเวณแถวๆข้างบนนี้นะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านของผลสั่นผลอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะชอบมาเจอบ่อยเหมือนกันนะสำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็เป็นท้ายเกาะนั่นเองนะครับผมนะท้ายเกาะก็จะมีอยู่ประมาณผลหนึ่งนะครับผมนะถ้ามันจะเกิดอะไรครับผมนะก็อยู่ประมาณต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่เลยนะครับผมนะฮะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ โคตรไกลนะครับผมแล้วก็เกิดบ่อยอยู่นะมันทำเป็นเล่นไปนะครับผมนะต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของเกาะปราสาท castle หรือว่าประกาศน้ำแข็งประกาศที่ไหนปราสาทน้ำแข็งพูดผิดจะพูดถูกเลยคุณผู้ชมเกาะนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ2จุดด้วยกันนะครับผมนะอยู่ข้างหลังทางขวาเกาะนะครับผมนะบริเวณตรงนี้นะครับคือโดดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะอยู่ทางขวาเกาะนั่นเองนะครับผมมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับผมให้เราเดินมาเช็คได้นะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะครับ นะครับผมมีอยู่ประมาณผลหนึ่งนะครับผมนะต่อมาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่เดิมกันขี้เกียจวิ่งนะครับผมนะก็คืออยู่บริเวณทางขวาบนนะครับผมทางซ้ายดิทางซ้ายนะครับผมนะอยู่บริเวณทางซ้ายบนนั่นเองนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ปราสาทไม่ใช่ปราสาทดีทางด้านของเกาะสโนนะครับผมหรือว่าเกาะน้ำแข็งเล็กนั่นเองนะครับนะครับผมมาถึงแล้วนะครับเกาะน้ำแข็งเล็กเนี่ยนะครับผมมันก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้อันหนึงนะครับผมนะบริเวณตรงนี้เลยนะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้นะครับผมเป็นต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับผมนะข้างหลังเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าข้างหลังนะคือแบบบริเวณตรงนี้เลยนะถ้าเราบินมาไกลๆนะครับผมนะแล้วก็ Dark Arena จะอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอย่างงนะครับผมนะห้ามงงเด็ดขาดนะครับผมนะถ้างงหรือว่าตามไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับผมนะทางฝั่งนู้นเลยนะครับโอ้มอนเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเดินตกเฉยอะคุณผู้ชมสงสัยเขาอ่อนนะครับผมนะฮะฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับผมก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็จะอยู่ประมาณโอ้ยตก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 เอ้ย เกือบตกนะครับผมนะก็อยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอยู่ตรงต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นนี้เหมือนเดิมนะครับผมนะก็สังเกตดีๆนะครับผมจะอยู่ตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับผมนะก็คือบริเวณตรงนู้นนะครับผมนะเห็นไหมฮะตรงนู้นเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนะก็ตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Dark Arena นะครับผมนะ Dark Arena เนี่ยนะครับผมนะสังเกตดีๆมันจะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับผมนะตามทางนี้มาเลยนะครับก็จะเจอบริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะตรงต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมนะฮะก็มีที่เดียวนะครับผมสำหรับ Dark Arena ของเรานะครับต่อไปนะครับผมเป็นเกาะของอุซบนั่นเองนะครับผมนะให้เราแบบบินมาก็ได้หรือว่า warp มาก็ได้นะครับผมมันจะอยู่ข้างหลังสิ่งปลูกสร้างพวกนี้นะครับบริเวณต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะมี2จุดด้วยกันนะครับ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะนี้ของเรานะครับแล้วก็มีเกาะไหนอีกว่านะครับผมนะเกาะทางด้านของ Green Zone ใช่ไหมเกาะ Green Zone เนี่ยนะครับผมก็มีอยู่ประมาณ 2-3 จุดด้วยกันนะครับผมนะจุดแรกเนี่ยนะครับผมเป็นจุดที่ผ่านไปผ่านมาบ่อยๆนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะตรงเห็ดสีแดงนั่นเองนะครับตรงนี้เลยนะครับผมนะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นจุดของเห็ดสีฟ้านะครับผมนะหรือว่าสีม่วงของเรานะครับผมนะคือบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะเป็นทางผ่านนะครับผมนะก็บางทีแบบก็แบบวิ่งมาเก็บไม่ทันบางทีเพื่อนก็มาเก็บไปก่อนนะครับผมนะต้องระวังให้ดีนะครับบริเวณตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับผมเหมือนจะตรงกันข้ามกันนะครับผมก็วิ่งตรงมาเลยนะครับมันจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะต้นเห็ดสีเขียวนั่นเองนะครับผมบริเวณตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับหรือว่าวันดีคืนดีเนี่ยนะครับผมมันก็จะเกิดอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะฮะบริเวณต้นไม้สีเหลืองนี้เลยนะครับผมนะโอเคผมน่าจะหมดแล้วนะครับผมนะขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่าคุณผู้ชมเคยเห็นว่ามันเกิดตรงไหนที่มันแปลกๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย